เดี๋ยวช่วยจัดสินค้าเซตนี้ขึ้น shelf ให้ด้วยนะ
ครับ
ส่วนคนอื่นน่ะ เดี๋ยวไปจัดด้านนู้น ด้านนี้ให้นินรับผิดชอบคนเดียว
ครับผม
เฮ้ยนิน พี่ว่าคนเดียวไม่ไหวหรอวะ พี่เกียงแกเมาเหรอวะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ทำตามที่เขาสั่งนั่นแหละ แค่เนี้ยผมสบาย พี่ไปเถอะ
โอเคหำสู้ๆเด้อ
ครับผม
เฮ้ยนะ
โอ้ ไอ้อีหลี เฮ้ยแม่เฒ่าบักนิ่นนี่ จิตจาได้เลย ได้อันนี้เฮ็ดได้เฮ็ดได้คือกัน เฮ็ดกัน เฮ็ดได้คือกัน